หน่วยอันตัวนี้ตีนพอได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง หลายอยู่ กำลังซ่อนออกมาแซวอยู่ก็มีนี่ มาเด็ดใบออกพี่น้อง มันอันนั้นโพด ใบมันหลายโพด ใบมันดกเกินไป หน่วยกำลังซ่อนเป็นสนั่นพันเทือนอยู่ สวยงามดีจ้ะพี่น้อง กำลังออกใหม่ มารอแต่ของนี่ล่ะพี่น้อง ปลูกไว้ก็มาเลาะ ยามแลงมาก็ย่างมาเลาะ เลาะได้เลาะดี โอ้ย หอยขะโหลขี้หลี แมงก็ขึ้นสนั่นหวั่นไหวคือกัน อ๋อ หน่วยขะโหลแค่แล่ บักแตง เก็บเอาแต่พอกินพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บบักแตงไปตำส้ม บ่ได้ฉีดหวาดฉีดยาดอกพี่น้องเบิ่ง หน่วยโคโลคีเล งอๆ แง่ๆ กระบงกินนำ โอ้ย ต้นแคดอกนี้หน่วย เอ้ย ดอกยางดกพี่น้องจ้ะ แคแดง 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 มาเลาะสวนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังดอก ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ